สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Spiderx1 วันนี้ก็ว่าจะพามาดูอะไรบางอย่างนะครับพอดีว่าเพิ่งแต่งเติมบ้านนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็คือว่าจะต่อมาอย่างนี้ซื้อ เอาไว้นั่งแบบนั่งทานอะไรนะครับ นี่กำลังลงปูนลงอะไรอยู่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเขาสามมุกกันนะครับ หลังจากที่เราเอาแต่ X-Max ไปนะครับ ไม่เคยเอา CBR ไปเลยนะครับ วันนี้ว่าจะเอา CBR ไปหน่อยละกัน บอกเลยว่าตอนนี้แดดโคตรร้อนเลย ว้าย จ้าเลย ตรงนี้ก็ซื้อโต๊ะมาเพิ่มนะครับโห โต๊ะไม้ สวย ไว้นั่งเล่นหลังบ้านนะครับโห คือวันนี้ก็พามาดูบ้านหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับ ร้อนมากวันนี้ ท่านแน่ไม่ได้เอา X-Max ไปนะ ตกใจละสิ ไม่ได้เอา X-Max ไป เอา CB ไป โอเค เดี๋ยวมีเพื่อนไปด้วยคนหนึ่งอยู่ที่เซเว่นนะ เพื่อนเรายังไม่มาอีกหรอวะ เอาละเพื่อนเรามาละตอนแรกกูนัดมันใช้สี่แต่ใช้สี่ปิดเลยย้ายมาโกเด้งแล้วน่าจะไม่เห็น เดี๋ยววันนี้ก็กลุ่มเดิมครับ แก๊งขี้ก้างขี่บิ๊กไบค์กลุ่มเดิมเลย <laughs> ต้องบอกเลยว่ากลุ่มนี้จะออกกันทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็ไปขี่รถเล่นนิดๆหน่อยๆนะ แต่ตอนนี้ชลบุรีก็ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ จากตอนแรกเป็นพื้นที่เขาเรียกว่าสีแดงเข้ม ตอนนี้เป็นสีแดงเฉยๆแล้ว ถือว่าดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง อิ่มบะหมี่เกี๊ยวเอ้ยไม่ใช่บะหมี่หมูน้ำตก ออกมาตอนนี้เรากำลังเยอะเลย เฮ้ยวันนี้ไม่เยอะสิมันก็ปกตินะเพราะวันนี้วันอาทิตย์นะ โอ้ตัวแรงตัวแรง เย้แค่
ไอ้มันร้อนนะ
ร้อนครับร้อนมากแดดประเทศไทย
กินทั้งวันเลยเดินเลย
<laughs> ครับผม อุ้ยไอ้ที่กูเข้าเกียร์ว่างกันนะ เอาคือเอ็นอยู่อ่ะ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ปั๊มนะครับมาก่อน3คันเฉย ทั้งที่เขานัดเรา5 โมงนะเว้ยแต่ไม่เขาโอ้โห5:30กันเหรอโอ้ ไมล์6 เมตร
ในตำนานครับ สปอนเซอร์สนใจเข้าได้นะครับ
นี่ก็คือท่อ Two Brother นะฮะ มันไม่ใช่โยชิมุระ มันแค่เอาแผ่นโยชิมุระมาติด แต่มันคือ Two Brother อ่ะใส่คอแปลง จริงๆไอตัว slip-on อ่ะมันเป็น 2.4 ผมก็เลยแปลงให้มันเหลือ 2 นิ้ว ใช่แต่มันคือ slip-on SC แท้
ตาเลยครับ ก็ไม่ดังนะ
ใช่ใช่ไปยาวไม่ดัง
เฮ้ย5 โมงอ่ะ ไหนบอก5 โมง เอ้ยนี่ไงลอยนี่ แต่กูถ่ายปกคลิปก็ปกคลิปนี้แล้วกัน รวมตัวแก๊งขี้ก้าง
ออกมา4:50แล้ว
5 โมง
ดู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 
เอาละครับ ตอนนี้มาครบแล้วครับ ตกใจเหรอ อะไร ไม่ดัง
ก็ผมไม่ดังก็ผมดัง
ไป เอาละสมาชิกของเราในวันนี้ก็มีประมาณ เกือบ10 คันถึงไอ้10 คันดิใช่ไหมวะ ไม่นับว่ะ ถึงแล้ว โอ้ยไปยิงมา โอ้ ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยถึงไหมว่า1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 คันอ๋อเตอร์ไปคันนึงไปสะพานใหม่ก่อนคันนึงก็เหลือ9 คันตอนแรกมี10อะ เจ็บโคตรแรงเลย อ้าวเจออีกที่หนึ่ง แล้วจะไปเขาสมุกก็ไปไม่เข้าตรงนู้นเหรอ โอ้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เชดอะไรอ่ะอ๋อผมมองหน่อย โอ้โหยิงปึ้งปลังปึ้งปลัง
แล้วคนหล่ออ่ะ
ถอยไปไกลๆเลย
นี่ปอนมึงเอาขาตั้งลงเชื่อกู ขาตั้งลงนะ
ถอย
เราอยู่เขาสามมุขครับ
เฮ้ยไม่ใช่ลาสเวกัส
ลาสเวกัสเหรอมึงเลิกปั่นหนุ่มเมกาได้แล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้อง
เหี้ยตาแหละ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาสามมุข ตอนแรกแบต GoPro หมดไว้ก็เลยมาอัดที่นี่ต่อแล้วก็ทอนกลับแล้วถ่ายให้ดูอีกนะครับ งอ ยังตกใจหมดเลย หยาบคายโอเคเมื่อกี้ผมไปเปลี่ยนเบรก GoPro มาแล้ว เดี๋ยวไปดูมากลุ่มหนึ่ง โอ้วันนี้มาเพิ่มอีก10กว่าคันมั้งตรงนี้ก็น่าจะเป็น20แล้ว ปกติสีชมพูด้วย เฟี้ยว เฟี้ยว ถึงอ่างศิลาแล้ว อีกประมาณ5 โลก็จะถึงสะพานใหม่ครับ โอ้โหดูกติปัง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  สรุปเขาจะไปนั่งออนสะพานไงใช่ไหมเนี่ยน่าจะแหละเพราะตรงนี้ไม่มีที่จอดรถเลยเนี่ย <laughs> บอกแล้วปวดหลังเลยนะแต่เด็กก็ยืนเลย โอ้ตรงนี้ก็มีกลุ่ม โอ้ตรงนี้แม่งนินจาหมดเลยนี่หว่านินจา400หมดเลยเนี่ย ชิเช่ โอ้
เพราะมันหล่อเท่เนาะ พีเซเขาน่าจะแรงน่าดูนะพีเซก็น่าจะแรงน่าดูใช่ไหม
แน่นอนครับ
แน่นอนนะครับเขา
ได้ออก YouTube แล้วดีใจดีใจ
อย่าถามเขาว่าแรงหรือเปล่า
ทำไมครับคุณ
X-Max นั่งมา104 PCX นั่งสองคนขี่สวนนะครับ
อีกส่วน
ผมนี่เขินเลย
ไม่รถติด
ฮะ
รถติด
รถติด
รถติดอ่างศิลารถติด เกือบดีละเกือบหล่อ
เกือบหล่อละ
PCX จอดแรงอ่ะ
เออแล้วจอดโคตรโก้อะ
มาดิครับ
แล้วดูเขาจอดกันดู
มาดิครับ
PCX จอด
ก็ไม่ได้หาไปจอดเป็นแนวเนาะ
อ่ะแล้วมาเอาพีเซ็กมาวันนี้
เมียไม่ให้ออกครับ
วิ่งจม
เอากลับแล้วเหรอ
ไปเอามา
อ๋อเอารถ
Perfect.